ตอนแสงแห่งความหวังภาคหนึ่ง
ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มนุษย์ได้เผชิญวิกฤตต่างๆมามากมาย จึงพยายามคิดค้นประดิษฐ์วิวัฒนาการใหม่ๆซึ่งมนุษย์ได้พัฒนาตนเองให้ก้าวหน้าไปอย่างมาก และได้ออกเดินทางด้วยกำลังใจและความหวังอันเต็มเปี่ยมไปด้วยความตั้งใจจริงของมนุษย์ เราจึงเรียกยุคนี้ว่า Neo Frontier แต่ในขณะเดียวกันก็ได้ปรากฏสิ่งที่น่าหวาดกลัวขึ้น
ตอนนี้เป็นการซ้อมเท่านั้นเอง
โอ้โหคิดว่ายังไปได้อีกไกลนะเนี่ย การซ้อมเนี่ย รู้สึกเสียดายด้วยซ้ำไปนะเนี่ยฮะ
ที่น่าเป็นห่วงก็คือฝีมือของคนขับว่าจะผ่านหรือเปล่าเท่านั้นแหละนะ
โอ้โหเต็มเต็มโอ้ยไม่ลุกแล้ว อ้าว
หัวนึกก้อย
อาสึกะ ทีนี้แกรู้แล้วใช่ไหมฝีมือแกกับฉัน มันต่างกันมาก
ไม่ต้องมาพูดถึงเรื่องฝีมือหรอกนะ แกกับฉันเข้ามาสู้กันได้เลย
ไม่เห็น
พี่มาสิ
ไหวนะ
ได้เลยนะ
ยอมแพ้เถอะนะจะได้เป็นการ
ชกลงชกลง
กล้าว่ะ กลิ้งกลิ้งกลิ้ง
ชกลงมือว่า
โอ้
พี่เอาสิหน่อยไม่กลัวหรอก
ดูสิ
ตัวเล็กใจใหญ่มาสิ
ไหวแล้วแบบนี้
ไม่ไหวไม่ไหว
ใจใหญ่เหรอ
จับแพ้ดีกว่ามั้ง
เดี๋ยวเวียนหัว ไปเลย
โอ้ยโอ้ยมันเรื่องอะไรโดนเราด้วยอ่ะอ๋อ
โอ้ยมา
นี่ต้องแถมไม้หน้าสามที่จะสู้ได้มั้ง
โอ้ย
โดนอีกแล้ว
ยังไง
ยอมแพ้
ดีกว่า
มา
มาสิ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเลยเฮ้ยสู้มัน
เอาฮึดหน่อยเว้ย อาสึกะฮึดหน่อยมา
ดูหน้าก็รู้แล้วไม่สู้
บ้าที่สุดเลย การต่อสู้ มันเพิ่งจะเริ่มต้นเดี๋ยวนี้
อ้าว
คะแนนสูงสุดขณะนี้คือเจ็ดสิบแปดคะแนนครับ สองคนนี้คะแนนเท่ากันเลยครับเนี่ย
เฮ้ยคะแนนสูสีกันทั้งคู่เลยนะเนี่ย
อืม
ปีนี้สงสัยจะพอมีหวังเลยนะจริงไหม
คือในทางเทคนิคแล้วเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับ
เอาเลย
เอาเลยมาทอ
โอ้ยอย่าวนตั้งท่าสิแล้วหน่อย
อืม
อาสึกะ
โอ้โหเขาเรียกว่าฟอร์มดี
อรุณสวัสดิ์ครับหัวหน้าครับ
อ้าวหัวหน้ามาเหรอ เฮ้ยไหนหัวหน้า
บ้าเนี่ยมันหลอกฉันนี่หว่าเอ้าหายไปไหนล่ะ เฮ้ย
แวบไปแล้ว
เฮ้ย
ไอ้ชแวบ มันอยู่ข้างล่างว้าย โดนจุดอ่อนเข้ามาแล้วโอ้ย
อาสึกานี่แหละครับหัวแข็ง ออกจะดื้อด้วยซ้ำไปนะครับเนี่ยครับมา
หมายถึงตัวปัญหาหรือเปล่าล่ะคะเนี่ย
อืม มีส่วนมาตั้งพ่อมากเลยทีเดียวนะครับเนี่ย
พ่ออาสึกะเหรอ เออร่วมเป็นอาสึกะเอ่อคาซึมะ
ครับคาจิมะพ่อเขาเคยเป็นนักบินคู่กับผมมาตลอดครับในวันเกิดเรื่องเราก็บินด้วยกันนะครับ ถึงจะเป็นคนมีนิสัยแปลก แต่ก็เป็นนักบินที่มีฝีมือมากเลยทีเดียวครับ
ถ้าจะไม่ผิดตอนที่วิ่งเข้าหาลำแสงเนี่ยก็เป็นข่าวดังใช่ไหมครับ
โอ้ยตอนนี้กลายเป็นตำนานไปแล้วหรอครับ นักบินที่หายไปในลำแสงนั้น
ลำแสงเหรอ การทดสอบในครั้งสุดท้ายนี้ดิฉันซูเปอร์การ์ดโยมิมุระเรียวและเจ้าหน้าที่โคดะจะเป็นผู้ทดสอบเป็นกรณีพิเศษด้วยนะคะ แน่นอนที่สุดว่าการทดสอบครั้งสุดท้ายนี้จะมีอันตรายมากมายอยู่ที่การตัดสินใจของแต่ละคน และขอให้ระวังเรื่องความปลอดภัยให้มากด้วยนะคะ
ม
ฉันคิดว่าไม่ได้มาเล่นตลกให้ดูหรอกนะเนี่ย
แม่ก็ได้มาฝึกฝนต่อสู้กับรุ่นพี่ที่แสนสวยขนาดนี้นะครับผมดีใจจนบอกไม่ถูกเลยล่ะครับ
ขอบใจมากนะ ถ้างั้นเพื่อเป็นการขอบคุณฉันขอทดสอบเธอเป็นคนแรก
สม
โถ่เอ้ยมาเล่นแรงเหลือเกินนี่จะบ้าหรือยังไง
ไม่ต้องพูดมากนะเตรียมตัวรับให้ดี
เก่งเหมือนกันนี่ สมกับหน้าพี่เลย แต่ก็ดูผมนะ เอาจริงแล้วนะ เป็นไปไม่ได้หรอก
ฉันจะสอยให้ร่วงตามสัญญา
รู้หรอกนะจริงๆนะคุณไม่ได้เกลียดผม
ทัชดาวน์ นี่ โอ้ยอืม
เห็นหรือยังอาสึกะนี่คือความแตกต่างของแกกับฉันไงล่ะ
วิธีการของนายมันขี้โกงดีกว่าฟุโด
นี่เป็นการลงโทษนายไงฐานดูถูกผู้หญิงอ่ะฉันไปก่อนนะ
เสร็จแล้ว
ใครจะยอมแล้ว
ทำอะไรของเขานะ อะไรเนี่ย
ชนะแล้ว
นี่ฉันถูกยิงแล้วเหรอ ตายจริง
อืมอืม ตามที่คาดไว้เลยนะเนี่ยนะ
จริงด้วยครับ
เฮ้ย อ่ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
พลังงานของเราถูกโจมตีครับ ทำไงดีครับ
เอ่อ อะไรนะ
เฮ้ย อะไรกันเนี่ย
เร็ว เร็วเร็วไปหมดต่อสู้ด่วน โอ้โอ้ แย่ละ
หมาหมู่นี่นะ
ปล่อยเป็นหน้าที่ผมเอง การต่อสู้ครั้งเนี้ยมันเพิ่งจะเริ่มขึ้น ยูฮูเห็นฝีมือฉันไหมเป็นยังไงเก่งไหม เอ้ย เงียบจังเลย เราจะ เราจะตายที่นี่แล้วเนี่ย
พ่อครับ
ชินลูกพ่อ อ๋อ อืม
พ่อครับ ผมก็อยากเห็นลำแสงเหมือนกับพ่อนะครับ ใครจะยอมตายง่ายๆ ฮะ โอ้ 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 ที่นี่ ที่ไหนกัน เธอเป็นใครอ่ะ
ที่นี่เป็นห้องพยาบาลของ ที พี ซี ส่วนชั้นซูเปอร์กัสซูเปอร์เลดี้มิโดริกะใหม่จ้ะ
ผมเออ ผมยังมีชีวิตอยู่เหรอ
จริงด้วย คุณโคดะยังแปลกใจเลยว่ารอดมาได้ยังไงอะในสถานการณ์แบบนั้นปาฏิหาริย์เลยแหละนะ
ปาฏิหาริย์งั้นเหรอ แต่ผมว่าคุณเนี่ย
หืม
คุณก็น่ารักดีนะคราวหน้าไปเดทกันนะ
<laughs> เหมือนที่พี่เรียวเขาพูดไว้จริงๆด้วย
พี่เรียวงั้นเหรอ
อืม
โอ้ย แล้วเขาเขาว่าไงบ้าง
ไม่ใช่ชายมาดแมนซะหน่อยแต่มั่นใจกับตัวเองเกินไป
มั่นใจตัวเองเกินไป
อืมแต่ว่าพนักงานใหม่ไฟแรงแบบนี้ใช้ได้เลยล่ะ
เออพนักงานใหม่ ผมเนี่ยนะ โอ้ โอ้ ฝันงั้นนะ โอ้ โอ้เฮ้ย โอ้ อะไรกันเนี่ยโอ้ โอ้ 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 ฝันอีกแล้ว ฝันอีกแล้ว
ฐานบัญชาการ ที พี ซี ภาคพื้นดิน
สมาชิกใหม่ของ ที พี ซี Super Gus
อสกาชินครับขอฝากตัวด้วยครับ อืม
ใช่เลยใช่เลยใช่เลย
เออเอ้ยเออเบาครับ
<laughs> ท่านหัวหน้าฮิบิกิ อืมเอาละน้องใหม่ลองพูดคำคมให้ฟังหน่อยสิแน่นอนว่าสั้นๆไม่ต้องยาว
พูดคำคมเหรอ
ใช่การแสดงออกแบบผมจะสู้จนกว่าที่จะหาไม่ผมสู้ตายครับอะไรแบบนี้ได้ไหม
อ๋อ ถ้าอย่างนั้น
อะไร
เออนึกก่อนฮะอืม
อย่านึกนานนะ
ผมเป็นชายมั่นครับผมแต่ว่าอย่าหวังอะไรกับผมมากนัก
อืม อ้าว
ผมเป็นคนที่มองไปข้างหน้าครับ ไม่เคยหนีแล้วก็ไม่ยอมแพ้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แค่นี้ครับ
ถ้าอย่างนั้นก็จะทำทุกอย่างโดยที่ไม่เลือกว่ามันเป็นวิธีการใดใช่ไหม
ก็มันไม่มีเวลาให้เลือกนี่จ๊ะ
น่าเอียนเหลือเกินจ้าจ๋านี่
เออเออ
ถ้าการก่อสร้างระบบชั้นบรรยากาศเสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่ดาวที่เต็มไปด้วยดินสีแดงที่เราเห็นเวลานี้ก็จะสามารถปรับอุณหภูมิได้เหมือนโลกเราจะเห็นสิ่งมีชีวิตมากมายเกิดขึ้นดอกไม้คงจะบานสะพรั่งนะครับ
ถ้าจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้ ทำให้ความฝันและความหวังของมนุษย์เป็นผลสำเร็จเมื่อไหร่ ความหวังในเรื่องของโครงการอนาคตก็อยู่ใกล้แค่มือเอื้อมเท่านั้นเอง
นี่เป็นคำพูดของผู้บัญชาการคนก่อนใช่ไหมครับ
อืม ก็อยากจะให้ผู้บัญชาการคนก่อนเนี่ยเขามาเห็นโครงการนี้จริงๆเหมือนกันนะ
ครับ
<laughs>
ถ้าจะไม่ดีเชิญทางนี้เลยครับ
เฮ้ยเร็วมาทางนี้เร็ว
เกิดอะไรขึ้น แจ้งเหตุฉุกเฉิน ตรวจพบสัตว์ประหลาดออกอาละวาดในขณะนี้ด่วน
สัตว์ประหลาดเหรอจริงแล้วเนี่ย จะได้ลองยานของจริงแล้วล่ะ
ยิงมันแล้วศูนย์ของเราเหรอฮะไอเด็กใหม่เนี่ย
คุณทุกคน ออกปฏิบัติการช่วยเหลือด่วนที่สุด
ซุปเปอร์กัส เตรียมออกปฏิบัติการ ฟังนะ อย่าให้ผู้บัญชาการเป็นอันตรายแม้แต่ปลายก้อยจำเอาไว้
รับทราบ
นีโอมากาชิมะออกปฏิบัติการบินรวดเดียวให้ถึงดาวอังคารเลย
เหตุฉุกเฉินเหตุฉุกเฉิน
เชิญทางนี้เลยครับ
สัตว์ประหลาดอาละวาด
เร็วมาทางนี้เร็วเร็ว
ทางนี้ครับ จะไปถ้ำนิรภัยไปหลบที่พ้นภัยก่อนดีกว่านะครับขออนุญาตครับ
อ๋อเธอจะไปไหน
ศูนย์วิจัยทดลองที่นี่ผมมีหน้าที่รับผิดชอบผมจะไปตรวจดูความเรียบร้อยก่อนครับผม
นี่ก็เป็นหน้าที่ของฉันเหมือนกันฉันเป็นผู้บัญชาการที่นี่
ผู้บัญชาการฟุกามิครับ
ซุปเปอร์กัสมาแล้วเหรอ ดีจริงๆ
อ๋อทางนี้ แยกเป็นสามลำออกปฏิบัติการเดี๋ยวนี้
หมายความว่าไงเนี่ย
รอบตัวสัตว์ประหลาดมีลำแสงพิเศษเคลือบตัวมันอยู่ครับ
อ๋อนี่ก็หมายความว่าทำอะไรมันไม่ได้เลยนี่ยังไง
นี่ ต้องรอก่อนนะอย่าไปรับคำสั่งเลย
เฉยฮะนะปล่อยเป็นหน้าที่ผมเอง ยิง
เฮ้ยเฮ้ย
หมอนี่บ้าจริงๆเลย
เรียกความสนใจจากสัตว์ประหลาดได้มาทางนี้ซะ
หัวหน้าครับ
มีอะไร
มีกองทัพสัตว์ประหลาดมาทางนี้ครับเป็นฝูงเลย
คุณโคดะคุณโคดะ
ฉันไม่ไหวแล้วเออ นายนายรีบหนีไปก่อนเถอะ เออ
คุณโคดะ คุณโคดะ
หนีไปซะอาวุธแค่นั้นทำอะไรมันไม่ได้หรอก
มาจัดการพวกสัตว์ประหลาดเดี๋ยวนี้เลย
แต่ว่าพวกอาสึกะล่ะคะ
พวกเรามีหน้าที่ปกป้องศูนย์วิจัย เร็วเข้า
รับทราบ
ตายแล้วทั้งหมด โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ มาสิเอามาเลย นี่ เฮ้ย เฮ้ย ฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะ ฉันไม่ยอมแพ้แกหรอก เราต้องไม่ยอมแพ้มันเราต้องไม่แพ้มัน
อะไรกันเนี่ย
นั่นมัน เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้โอ้นั่นมัน
เหลวไหลหน้า
แมงสาบ มนุษย์ร่างยักษ์
ฮะ
นั่น
ทีก้าเนี่ย
ไม่ใช่หรอก นั่นมนุษย์ร่างยักษ์ อุลตร้าแมนต่างหากล่ะ
ครั้งเดียวดับสลาย
มนุษย์ร่างยักษ์นะจัดการปราบสัตว์ประหลาดได้ในเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีเองครับ
มันไม่ธรรมดาซะด้วย สัตว์ประหลาดเนี่ย มันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย
มนุษย์ลำแสงร่างยักษ์ซึ่งมาจากดาวอังคารที่มีชื่อว่าอุลตร้าแมนจะช่วยเหลือมนุษย์บนโลกได้หรือไม่โปรดติดตามตอนต่อไป ในอุลตร้าแมนไดนา วัตถุประหลาดลึกลับที่ถูกตั้งชื่อว่าโซเฟียต้องการจะทำลายโครงการนีโอฟรอนเทียแต่ในขณะเดียวกันก็ได้มีสัตว์ประหลาดที่เกิดจากแมกมาออกมาอาละวาด ไดน่าจะจัดการกับมันได้สำเร็จหรือไม่โปรดติดตามตอนแสงแห่งความหวังตอนอวสาน